สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาดู snowflakes นะคะ ซึ่ง snow เวลาเวลาหิมะตกนะคะ เขาก็จะตกมีแบบหลายแบบเนาะ แต่ว่าหิมะวันนี้ที่ตกณตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหิมะแบบว่า เป็นคล้ายๆแบบ snowflakes นะคะ ซึ่งแบบนี้ถ้าเกิดตกลงมาแล้วก็คือเปียกนะคะ มันจะมีแบบ snow แห้ง snow เปียก snow อะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวจะลองไปยืนข้างนอกดูนะคะหนาวเหมือนกัน นี่นะคะ จากเมื่อวานนะคะหิมะท่วมเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะตกมาเยอะมากแล้วเขาก็ทายไว้ว่าจะเป็น freezingrain after นะคะ ตอนนี้หนาวมาก อยากจะบอกว่าวันนี้แบบเยอะมากดูดิ แป๊บเดียวเองอะแบบว่าขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ซึ่งเด็กๆ บ้านไหนมีเด็กๆนะคะ เขาก็จะชอบนะคะ หิมะแบบนี้นะคะ ดูสิคะ ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เลยค่ะ แบบยืนแป๊บเดียวก็คือแบบว่าหิมะเต็มเลยนะคะ แบบนี้ไหนให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมอะเห็นไหม เห็นเสื้อไหมคะ เต็มเลยค่ะ ทำน้ำแข็งใส่ทานได้เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ